สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้โหวกเหวก channel ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Reaction Match Brighton นะฮะ พบกับ Arsenal
ที่ Amex Stadium หรือว่า American Express Stadium ครับ
เก็บแล้วครับ
เฮ้ยเป็นนัดแนะอะไรกันอีกแล้วแล้วเชซุสไปยืนแบบว่า ด้านซ้ายคืออะไร
โอ้ย มีข้าวได้ไงอะ
เฮ้ยนึกว่านึกว่าจะถึงมือฟานบุเก้นนะ
ขยับมาเปิดอีกทีของโอเดการ์ดครับ
อุ้ย
อุ้ย เสียดาย
เฮ้ยนั่นแน่นั่นนั่นนั่น เฮ้ยแต่ไบรตันมันเพชรมันนี่นั่นดีดูดิ มันแกะเพชรโคตรดีอะ ไบรตันบิวเกมดีอะ
ร้องเพลงกันดังจังวะอาร์เซนอล
เชซุสมันมันเอาเชซุสไปเล่นข้างเนี่ย
ใช่
โอ้เขายืนหน้าแผงสี่เลยอะ ยืน press หน้าเนี่ย เชซุสไม่แปะบอลจังหวะเดียววะ มัน press ดีอะไบรตันอะ เชซุสมันชอบเล่นเยอะจังหวะนะ
อืม
กูว่ามาร์ติเนลลี่เยอะแล้วนะไอ้เหี้ยเชซุสแม่งเยอะไปอีกอะ
จังหวะมันจะล้นไปนิดนึงอะ
จังหวะในจังหวะนรกอะไอ้เหี้ย เอ้ยอานอนช่วงสิบนาทีแรกยังขาดขาดเกินส่งบอลพลาดกันอยู่เลย โอ้ช่วงแรกถือว่าไบรตันทำได้ดีกว่าเลยอะ
เออ
มีตัวเก่าอย่างนั้นนี่เวเบกยืนหน้าด้วย
แล้วดูต่อบอลกันดีด้วยนะ
เออ โอ้โหวันนี้เกมไม่ง่ายแน่ อาร์เซนอลยังขึ้นเกมไม่ได้เลยนะ
โอ้ย
นึกว่า แต่ดูเหมือนเหลื่อมๆจะล้ำอ่ะ
ไม่น่าล้ำหรอกมั้ง
ไม่น่าล้ำอ่ะ
ไม่น่าล้ำมีมีตัวนี้อยู่
อุ้ยทำไมออก้วะ
โอ ย
อุ้ยนิดเดียวอ่ะ <laughs> ตอนแรกไม่ได้ลุ้นอะไรมากเพราะว่านึกว่าจะออก
วู้ เอียเชซุสอุตส่าห์ยิงตรงกรอบแล้ว เอ๊ะนานๆทีมันจะยิงตรงกรอบ
อุ้ยเข้าเด้อ โอ้ยถือว่ายิงดีแล้วด้วย
สวยด้วยอ่ะ
โอ้ยเซฟอีกครั้งของบาร์ฟานบุเก้นครับ
เมียว
เคยลูกยากๆอะชอบไอ้เหี้ยเชซุสอะ ลูกที่แบบว่าแม่งแม่งเป็นไปไม่ได้อะ
อุ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ต้องยิงประมาณสักสี่สิบเอ็ดลูกไอ้เหี้ยถึงจะเข้าลูกเงี้ย
ไอ้
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่ไม่ล้ำด้วยนะ โอ้โหบอลแนวลึกจากจอร์จินโญ่วันนี้ โอ้แล้วไอ้ใครเอาแบบก็โอ้โห เหี้ยหม่งให้เข้ากรอบหน่อยไม่ได้ไงวะ แต่เขาชอบนะพอเวลาเชซุสมันไปเล่นข้างๆอ่ะเขารู้สึกว่า พออยู่ในกรอบเขตโทษมันก็ไม่ได้เหี้ยอะไรอยู่ดี
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยมัน บอลมันกัดขาดเกินเกินว่ะ
เอ้ย
หลังเข้า
เอา เรียบร้อยจุดโทษ
เย้
<laughs>
ต้องดูก่อนว่า
ครับในการดวลกับกาเบรียล
ล้ำหน้าหรือเปล่า เชซุส โอ้ตรงเส้นโอ้ยไม่โดนบอลเลยครับ
โอ้ย
โทษแล้วด้วย
โอ้โหเตะ
เจ
รวบลูกนี้มัน
ต่อนะครับคือยกบอลหนี
ให้เหอะเกมมันกดดันอยู่
<laughs> คือจะเอาไง
ปีด confirm เรียบร้อยครับ
ถือบอลมาแล้ว เย้
เย้
ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ การยิงจุดโทษของอาร์เซนอล
ท่าเยอะท่าเยอะ
ประตูที่สิบสี่ครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของบูโยซาก้าครับ หนึ่งศูนย์ที่อาร์เซนอล ขึ้นนำไปก่อน
ได้อีกแล้วนะครับซาก้านี่เป็นดาวซัลโวของทีมครับสิบสี่ประตูในลีก
ท่าเดียวกับ ฮาวเวิร์ดเลย เอ้ย
เออ เออ อุ้ย
วู้ my god
come on
โอ้สุดยอดครับสปริงข้อเท้าของรายาในการบินปัดครับ
เข้าไหมดูดิ
บอลซัดโมงเอนชิโซ
เข้า
เข้า
ถึงสามเหลี่ยม
เข้าเลยเข้าเลยอ่ะ
เนี่ยมุมเนี่ยชัด
ดีมากแล้วครับ
โอ้โห้
โอ ย
ดีด
เกือบ
ปัดได้เหลือเชื่อถึงท้ายครึ่งแบบนี้
อุ้ย มันแก่ดีนะ
นั่นสิ
ไอ้เหี้ยมันมีวิธีแก่ตลอดเลยอ่ะ
ถูเจ็ดนาทีเนี่ย
มันมีวิธีแก่ตลอดเลยอ่ะเขาชอบอ่ะ
นี่ครับมา
มันมีวิธีแก่ทุกครั้งที่อาร์เซนอล press อ่ะเออถือว่า
ยังมี
แล้วอาร์เซนอลมันมันไม่ได้ press เหมือนเดิมนะเว้ยวิธีการวิ่งมันต่างกันอะไรเงี้ยเออแต่มันก็
อืม
มันก็แก้ออกมาได้อ่ะ เชซุสมันก็ดีมันรบกวนจังหวะดีแต่คือมันก็รบกวนจังหวะเพื่อนด้วย เพราะว่าด้วยความดึงจังหวะของมันแบบ
ครึ่งหลังนะฮะ
แล้วเขา
มาลุยกันต่อ
ไอ้เหี้ยถ้าเชซุสยิงเข้าวันนี้กูวิดพื้นเลยสิบทีไอ้เหี้ยอะ
<laughs>
กูให้มึงลูกแล้วลูกละสิบทีเลยเหี้ย
ลูกละสิบที
ที่เจซุสเลย
อุ้ย
เทคตัดหน้าเอาชนะ
สองรอบแล้วนะมงแบบเนี้ย
เออ
กรอบเอง
ไบรตันมันเล่นเร็วเขาชอบมันเล่นเหมือนทีมใหญ่อะ
เออ
แต่ด้วยทรัพยากรตัวผู้เล่นมันมันก็ได้แค่นี้ก็คือเก่งแล้วอะไรเงี้ย
ว้า
อุ้ยเหี้ยเซฟอีก
ยตรงกรอบนะเนี่ย
พยายามป้องกันกรอบเขตโทษกันแน่นเลยครับแต่ว่าก็ยังหาเหลี่ยมมาซัดจนได้นะครับโอเดกา
โอเลกาเนี่ยยิงขวาเข้าล่าสุดกูจำไม่ได้เลยนะเมื่อเมื่อไหร่
เย้ ใครเอาแอน
โอ้โหแทงได้สวยมาก
โอ้ โอ้ my god
บียังอ่ะบีตื่นแล้ว
บี บีลุกอะ
บีตื่นแล้ว
ที่ลงเล่นหน้าเข้าเลยครับ
เขาเขารู้อย่างเดียวว่าอะไรรู้ป่ะว่าจอร์จินโญ่มันจะตบมันตรงกลางยังไง
ไปจ่าย
เนี่ยชมตรงนี้เลย
แล้วจอร์จินโญ่
โอ้ไม่ล้ำไม่ล้ำ
คนไปดักมาให้
ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำอยู่แล้ว
โห
ขโมยบอลมาแล้ว
เนี่ยเขาเขาเขาจะดูอยู่ว่าว่าจอร์จินโญ่มันจะปาดบอลเข้าไปยังไงแล้วเออแล้วแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ปาดจังหวะแรกเองเห็นปะ
เออ
เดี๋ยวคอยดูนะมันจะมีจังหวะที่ใครมันจะวิ่งเหมือนเหมือนจะวิ่งตัดเข้ามาอย่างนี้ก่อนอะเนี่ยมันจะวิ่งตัดเข้ามาไม่วิ่ง
เออ
แต่ก่อนหนึ่งจังหวะ
เห็นปะมันเป็นวิธีวิ่งของแบบพวกกองหน้าคือแบบ
ประจำ
ไม่ไปเฮียอะไรนั่นนี้
แต่มันชนเสาแรงอยู่นะเนี่ยดูดิ
โอ้โหเรียบร้อย
ยิงเองเล
เฮ้ย
ย
ไอ้เหี้ยบอลมันเบาๆนะ
เกือบได้ลุ้น
บอลมามาแล้วมี
ดีกว่าเชซุสทั้งเกมอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
เข้านะ
เออ
มาครับทำให้แฟร์บรุกเก้น
ถ้ามันเล่นไปนะถ้าแรงกว่านี้อีกหน่อยนะ
อยู่ปัดทันได้แบบบุดหวิด
ไอ้เหี้ยไบรตันมันก็จะเล่นอยู่แต่แบบ คือกูจะเล่นแบบเดิมๆจนกว่าจะเอาชนะให้ได้อะ ทั้งๆที่แบบว่ามันทำอะไรไม่ได้นะเว้ยไม่มีการเปลี่ยนวิธีการเล่นก็เล่นแม่งอย่างเงี้ย กลัวของจริงกลัวของแท้พวกมึงต้องโดนส้นตีนกู
ย่า ทอสซา
มีฉลองประตูซะด้วยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ออนลงมาสำรองแล้วก็ ใช้โอกาสได้ไม่เปลืองจริงๆครับ
เย้
ไปบีบปาสกา
ถ้าใครเอาแบบแม่ง assist ไปเลยใครเอาแบบแบบไม่วิ่งไม่วิ่งตามมาเลยไอ้เหี้ย
ทำให้ฮาวเวิร์ตนี่
สุดยอดเลย
ถ้าเป็นเชซุสไม่เข้า
เลยครับ
หลุดแบบหลุดไปเลย มีมีหลอกก่อนด้วยนะ
ความนิ่งแล้วก็เทคนิคของเขาในการ ดึงจังหวะ
ฮึบ
ฮึบอึฟ
เย้อาร์เซนอลทำได้ครับ บุกไปเยือน ไบรตันกดไป สามศูนย์ เลย
สมบูรณ์แบบเลยครับทีมของมิเกลอาร์เตต้า
จบเกม
เย้ โอ้ยถ้า ถ้า man of the match แมตช์นี้ก็คงจะหนีไม่พ้นไคฮาแวร์ตเขาบอกเลย
very good เลย
ไคฮาแวร์ตแน่นอน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ